ผมพาไปไม่ไปต้องให้ตาจุดพาไปนะ เร็วไป ก็ไปอีกรอบหนึ่งนะสักชั่วโมงหนึ่ง ไปลูกไปเร็ว ไปแก้วตาไป นี่ได้ อิ่มแล้วแหละนะครับอิ่มแล้ว ไม่อยากออกไปกันเนาะด้าทางอยากจะกินฟาง เอาจุดไปปิดประตูเลยบ้าง ปิดประตูยัง ไปเร็ว นี่เจ้าขุนพล นี่เห็นไหมครับขุนพลนะ หล่อไหมขุนพลเนี่ยหล่อนะขุนพลหล่อนะครับ หมวกดำไหม ไข่ดำเลย ไปลูกไปเร็วเร็ว ไปไป ไป ขึ้นนำหน้าเลย ไป ขึ้นไปเร็ว ก็ได้อยู่นะครับก็ไม่ เริ่มแล้วนะไปลูกไปเร็วไปแม่สาวไป เร็วแก้วตาไป ไปดิ ไม่อยากจะไปแล้วอ่ะ พ่อจะ ปลูกเผือกหอมแล้วไปเร็ว ไป ไปลูกไปไป นี่เจ้ามีสุขนะ มีสุขก็จะหางสั้น แต่ถ้าเป็น ขวัญเงินก็จะ ดูนะครับหางลากดินเลยแก้วตา แก้วตาเอ้ย นี่แม่เขาครับเนี่ยแก้วตา อันนี้ผมตีเบอร์นะเนี่ยครับ F1 ลูก KF68 นะครับแก้วตา ลูกแม่ขาวๆ ไปไปไปเลย สวย ไป ไม่ไปก็อย่ามากั้นเขาไว้ดิเขาจะไปอ่ะโอ้โห มากักเขาไว้เงี้ย เดี๋ยวผมจะจัดการกับแม่สวยกันไปสวยเร็ว ไป เดี๋ยวเร็วไป ไปเร็ว จากจะกินฟางกันนี่ไปเร็วเร็วไป ไปไป ไป เนี่ยแม่สวยก็จะกักเขาไว้ครับ คือตัวเอง ไม่อยากออกไปแล้วก็ นะครับจะไล่ตอนให้เข้าคอกอย่างเดียวเลย มาแล้วมาแล้วฝนมาแล้ว อิ่มครับอิ่มวันนี้ก็อิ่ม นี่ผม จะปลูก เผือกหอม คือไม่ได้เตรียมดินเลยฮะเนี่ยแต่ว่า ตัดเตียนเลยเนี่ยครับเนี่ยจะแถวเนี่ยครับผม เผือกหอมผมจะปลูกแถวนี้ประมาณ น่าจะเกือบประมาณ50หลุมเนาะ เดี๋ยวต้องขุดหลุม นะครับ ผมได้ลูกชายอาปาเช่4ตัวเลยนะครับ ไม่ได้ลูกสาวสักตัวเลย <laughs> ถ้าได้ลูกสาวสักตัวหนึ่งนี่ผมจะยิ้มแป้นเลยแต่ได้ตัวผู้ทั้งหมดเลยนะอาปาเช่ ของโชควาสนาฟาร์มนะครับ แต่ทอมาฮอค ได้3นะครับแล้วก็ลูกเจ้าเคิลได้1นะครับ เมื่อกี้ผม ฉีดยาม่วงไปแล้วนะครับเจ้าทาโร่เห็นไหมครับทาโร่เห็นไหม สีม่วง นะครับนี่ครับ ผมเดินไปแล้วก็ฉีดไปแล้วนะครับเนี่ยครับเป็น หายแล้วนะครับเนี่ย เป็นแผลเดียวนะครับ ให้ หมอบอยนะครับมาจัดการ2รอบนะครับฉีดยา ฆ่าเชื้อแล้วก็แก้อักเสบนะ ทำไมขึ้นเจ้า ยูโรนะครับยูโร บริเวณนี้ก็จะเป็นเนี่ยไอ้ต้นเขาต้นสาบหรือต้นอะไรสักอย่างนะมันจะออกดอกสีม่วงนะครับ มันจะกลิ่นฉุนมากนะครับกลิ่นฉุนมากนะครับกลิ่นฉุนมากเลย ยังไม่มีเวลามาตัดนะ เพราะว่าผมไปตัด ฝั่งนู้นนะครับ ตรงนั้นประมาณ3ไร่นะครับผมตัดเมื่อตอน9 โมงถึงเที่ยงนะครับประมาณ3 ชั่วโมง ก็วันนี้ช่วงนั้นก็เนี่ยครับประมาณนี้ครับ อึมครึมประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับเหลือฝั่งนี้นะเหลือจุดเนี่ยสวนมะม่วงเนี่ยสวนมะม่วงหลังบ้านเนี่ยครับ อันนี้เจ้าขุนพลนะขุนพลนี่ตัวล่าสุดนะครับ ขุนพลล่าสุด แม่เขาขวัญเงินนะครับ นมดีไหมมาดูครับมาดู จะห่วงลูกนะ ห่วงลูกดีมากนะลูก ทรงดีมากเลยนะครับ แต่นมยังไม่ค่อยมีเนาะนมไม่ค่อยมีนะครับ ตอนแรกมาเนี่ยนมใหญ่นะ ทรงดีมากครับเจ้ายูโรเอ้ยขุนพลนะขุนพล สิงหาคมนะ เดือนที่แล้วเองประมาณได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับเนี่ยขุนพลเนี่ยเกิดประมาณวันที่20นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ รอ คลอดเองนะครับคลอดเอง แม่เขาเนี่ยเจ้าขวัญเงินเนี่ยเป็น เชื้อกลมนะครับแม่เขาก็เชื้อกลม แล้วเขาก็ได้เชื้อกลมมาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนผมก็เอาอาปาเช่นะครับของโชควาสนาพามใส่นะ กลับแล้ว ถ้าทางจะไม่นั่นแหละไม่เอาแล้วนะครับ ไปกินฟางแล้วไปไปไปถ้าจะไปก็ไป <laughs> ถ้าทางจะอิ่มนะครับกินหญ้าอิ่มแล้วก็ นะเห็นไหม กลับไปกินฟางนะครับ ออกมาหน่อยเดียวก็ไม่เอาแล้วนะครับอิ่มกันแล้วนะครับ บางก็เต็มกันหมดแล้วนะครับเห็นไหมครับ ไป ไม่ไอ้นี่แล้วไม่บังคับแล้ว นี่ครับลูก ทอมฮอคนะ กินเก่งมากครับไม่ได้สนใจนมแม่ไม่ค่อยสนใจเลยเขาแบบ เนี่ยถ้ากลางคืนเขาจะกินเลยเนี่ยครับกลางคืนเขาจะออกมากินเดินกินนะไอ้เจ้าตัวเล็กเนี่ยนะครับลูกทอมฮอคเนี่ย สุดยอดมากนะครับสุดยอดมากเลย มาลำทำ อ้าวเด็กๆ ไป พฤกษา นี่ พฤกษานะครับเกิดพฤษภาคม นี่ไงเยลโลกับทาโร่พระเอก สุดยอด เอาละครับเย็นนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เขาจะไปกินฟางกันเดี๋ยวผมพา ไปดูเขากินฟางกัน วันนี้จะจุดให้ฟางกี่ก้อน3 ก้อนมาดูฟางนะเขียวดีมากเลยนะครับ นะฟางเขียวดีมากนี่ เขียวดีมากเอาเกลือมาโรยหน่อยก็ได้นะครับจะจุด เอาเกลือแกงมาโรยหน่อยนะ นะครับเกลือแกงมาเด็กๆกินฟางเก่งนะเห็นไหมครับ กินกันหมดเลยฟาง ยูโรนะ ยูโรผมจัดการไปแล้วนะครับผมจัดการไปแล้วนะครับ ก็จะมีตุ่มแต่ว่าน่าจะหายดีแล้วแหละ เนี่ยครับลูกน้องสาวเขา พฤกษา ทำเขาไปแล้วชุดนี้ทำเขาไปเรียบร้อยแล้วเหลือ2ตัวนะเหลือกองทัพกับขุนพลที่ยังไม่ทำเขา ก็กะว่าจะไม่ทำนะ นะครับกะว่าจะไม่ทำ นี่ครับถ้าเป็นกลางคืนนะ ก็จะก่อไฟนะครับถ้าจุดจะก่อไฟ นะครับนี่ฟางเขียวๆอันนี้กี่ก้อนแล้วครับแต่จุด3ก้อน ก้อน3แล้วนะแต่กินเกลี้ยงเนี่ยนะ นู่นเด็กๆกิน นะครับ นี่ครับ ฟางเงินเก่งมาก เมื่อกี้ก็ฉีดสเปรย์ยาม่วงให้ไมเคิลไปแล้วนะที่หางเขาเป็นเรียบร้อยแล้ว เดินไปปุ๊บก็ฉีดได้เลยนะแต่จุดนะ นี่ครับคนดูแลนะครับ ตัดหญ้าทุกเช้านะครับ แล้วก็ตอนเย็นก็อย่างนี้ครับ ก็ดีหน่อยถ้าไปมีธุระอะไรก็สามารถไปได้เลยนะ ก็เอามาไว้อยู่ในคอกเนี้ยนะครับลานตรงนี้เลย แล้วก็ให้ฟางนะครับ สบายนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัวนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มา ตากับยายมานอนที่นี่แล้วก็ กินอิ่มเลยนะ วัวกินอิ่มเลยนะครับ ลักษณะเขากินเนาะตอนเย็นเนี่ยเหมาะที่จะให้ฟางนะครับให้เขากินฟาง แล้วก็ มูลเขาจะได้ไม่เหลวนะครับมูลเขาจะได้ไม่เหลว แต่กินดีนะครับ แล้วก็มี เกลือแร่นะครับเกลือแร่รวมนะครับ ห้อยเด็กๆก็จะเลียกินนะเด็กผู้ใหญ่กินได้หมดเลยนะครับ ชุดนี้ใส่ แองกัสไปแล้ว ใส่แองกัสไปแล้วนะครับ ใส่แองกัสไปแล้ว กำลังสนุกสนานเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูผมเอาไก่นะครับไก่บ้านหรือไก่ชนก็ไม่รู้นะครับเอามา เลี้ยงที่ชัยนาทนี่แหละนะครับเพราะว่ามันมีตอนนี้มีบริเวณแล้วนะครับเนี่ยครับตะข่ายล้อม เห็นไหมครับผมจะให้ดูเห็นไหม ผมเอามา แม่หนึ่งเนี่ยมันจะมีลูกอยู่5ตัวนะครับแล้วก็ วัยรุ่นอีก2นะครับเห็นไหมวัยรุ่น แล้วก็มีเด็กๆอีกนี่รุ่นอีกรุ่นประมาณ2เดือนนะครับเนี่ยนะครับ ที่เขา แม่เขาไปฟักไข่แล้วนะครับผมก็เลยเอามาด้วยนะครับ ก็ยังลอดตะข่ายได้นะครับเนี่ยลอดตะข่ายได้ด้วยนะฮะ แต่เขาไม่กล้ายังนะครับปล่อยเลยนะฮะเมื่อคืนเอามาถึงก็นะครับตรงนั้นครับ เอาไว้ตรงนั้นเล้าไก่นะครับ แต่พออีกหน่อย แต่พออีกหน่อยเขาก็จะ สวัสดีอ่ะหลานมานะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเซียงเหมี่ยงเกษตรอินทรีย์สวัสดีครับ